สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 25 พฤษภาคม คุณได้10คทากลับหัวส่วนเขาได้อัศวินถือคทานะคะ กลับหัวเช่นเดียวกัน วันนี้ตัวคุณกรกฎเนี่ยภาระจะลดลงนะคะ คุณอาจจะมีการปล่อยวางนะคะ เรื่องบางเรื่องที่คุณแบกเอาไว้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการงาน ชีวิตครอบครัว ชีวิตทั่วไปนะคะ หรือว่าความรักโดยตรง ก็จะทำให้โล่งอกมากขึ้น สบายใจมากขึ้นเนาะ แฟนนะคะ อัศวินถือคทากลับหัว ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางนะคะ การ delay นะ อาจจะมีการติดขัดอะไรแบบนี้ แล้วก็เรื่องของการงานด้วยนะคะ อาจจะมีอะไรที่สะดุดนะคะ จะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขเนาะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ระมัดระวังเรื่องของอาการใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองนะคะ คุณได้ไพ่ trust แล้วก็ helpful people วันนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่หนักจนเกินไปก็สามารถขอตัวช่วยได้นะคะ จักรวาลจะส่งผู้ช่วยมาให้ trust ก็หมายถึงจงมีความเชื่อมั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์นะ คุณสามารถที่จะลงเอยได้แบบ happy ending นะคะ คนโสดสนิทนะคะ ต้องไม่อคตินะคะ ต้องทิ้งอคติแล้วก็กำแพงในใจถึงจะมีคนดีๆเข้ามานะ